กราบสวัสดีครับ พบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ นะครับ วันนี้นะครับผมช่างมี่นะครับ ก็จะมีเทคนิคดีๆมาบอกอีกเหมือนเดิมนะครับ มาบอกมาแนะนำ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา สอนการเลี่ยมงาน ไอ้ลูกอมนะครับ งานเลี่ยมลูกอมเข้ากรอบสแตนเลสนะครับ เข้ากรอบสแตนเลสนะครับ งานลูกอมก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยลูกอมที่ผมเข้าแกนไว้แล้วนะครับนะครับ อย่างนี้นะครับ ลูกอมนะครับ การทำงานลูกอมยากนะครับ ก็คือตรงบริเวณการดันนูนนะครับ ดันนูนของฝานะครับ นะครับ ดันนูนให้ฝาขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันโค้งโค้งไปเลยนะครับ พอเวลาเราเข้าไปในกรอบนะครับ เข้าไปในกรอบสแตนเลสนะครับ มันก็จะไม่สวยนะครับ แล้วก็เลยต้องมีการทำบ่าขึ้นมานะครับ เพื่อให้โค้งนะครับ โค้งนูนสวยนะครับ เนี่ย มีอยู่ชิ้นนึงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีบ่ามีสันขึ้นมานะครับ นี่ครับ พอเวลาเรา ใส่กรอบนะครับ มันก็จะทำให้มีบ่าสูงขึ้นนะครับ มีบ่าขึ้นมารับที่กรอบสแตนเลสนะครับ พอ นะครับ คราวนี้นะครับ ผมก็จะมา เมื่อเราได้แบบนี้นะครับ บ่าทำอย่างที่ผมบอกนะครับ คือทำเป็นบ่ารับขึ้นมานะครับ บล็อกตัวผู้ที่ผมใช้นะครับ อยู่ที่สามมิล แล้วผมก็เสริมขึ้นเป็นสี่มิลนะครับ เพื่อ เวลานูนจะได้ไม่นูนมากนะครับ เวลาโค้งมากนะครับ ยิ่งโค้งมากพลาสติกยิ่งบางนะครับ โอกาสที่จะแตกหรือ ร้าวรานมันจะมีได้ง่ายนะครับ วิธีการทำนูนนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ใช้ตัวกดนะครับ ใช้ตัวกด นะครับ ใช้ตัวกดปกติที่ผมทำอยู่นะครับนะครับใช้ตัวกดตัวนี้นะครับ แล้วคราวนี้นะครับ พอเรา นี่ก็คือบล็อก ตัวเมียนะครับ ผมก็จะมาติดใส่กับตัวที่ผมใช้กดนะครับ นะครับนี่ครับติดไว้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกาวสองหน้านะครับ กาวสองหน้า ติดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาวาง เราก็จะมาวางนะครับ เข้าไปในรูปั๊ม ปั๊มลมนะครับ แต่คราวนี้นะครับ การที่จะใช้ปั๊มลมนะครับ การดันนูนงานลูกอมไม่พอนะครับ ดันไม่พอ วันนี้นะครับ เนี่ยครับ สายก็เป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ เราก็จะนำของใกล้ตัวนะครับ นำของใกล้ตัวมาใช้นะครับ ในการดันนูนนะครับ นั่นก็คือ จุกมอไซค์ครับ นะครับ เป็นจุกมอเตอร์ไซค์ นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นหัวต่อท่อนะครับ หัวต่อท่อสายลมเราทำปกตินะครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตู้ปลาทั่วไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะนำสายนี้นะครับ มาจุกเข้านะครับ มาใส่เข้าไป ที่จุกมาใส่นะครับ ตัวดันนูนที่ผมใช้ก็คือ สูบครับ สูบจักรยานสูบมอเตอร์ไซค์เราทั่วไปนะครับ ในการใช้การดันนูนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะนำจุกมอเตอร์ไซค์นะครับ มาใส่ ใส่กับสูบนะครับ แล้วก็ล็อกปึ๊บอย่างนี้นะครับ อ่าครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ได้ครบแล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว ต่อสูบต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะมาลนแผ่นนะครับ ลนแผ่น แล้วก็จะมากดฝานะครับ ครับ นำแผ่นมาลนนะครับ บางทีจะมีสายสมอลทอล์กเกะกะหน่อยนะครับ เพราะว่า ตั้งกล้องทำไม่ได้ใช้นั่นนะครับ เสียงจะไม่ค่อยเข้านะครับ นะครับ พอลนได้ที่ก็ นำ มาวางนะครับ แล้วก็ตัวกดที่เราเตรียมไว้นะครับ มากดลงนะครับ เมื่อกดลงเสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็หนีบนะครับ เราก็ใช้สูบนะครับ สูบลง ใช้สูบลง สูบจักรยานนะครับ สูบดันนะครับ อ่า นี่ครับ หรือบางคนจะใช้เป็น สูบแบบเหยียบก็ได้นะครับ อ่าครับ เมื่อเราได้ ดันเสร็จประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาเอา ออกมาดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะนูนนะครับ ในคราวนี้นะครับ เมื่อชิ้นเราก็จะนำชิ้นงานมาเพื่อลองนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่นูนมากนะครับ มันจะไม่นูนมาก อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็นี่ครับ มาทดลองวางดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอเป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะประกอบได้เลยนะครับ เราก็จะนำไปประกอบนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเราก็จะ ออกมาเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปเจียนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนผมเจียเสร็จแล้วผมเอามาใส่กรอบ แล้วตอนผมติดสำเร็จให้ดูนะครับ ว่างานจะออกมาเป็นแบบไหนครับ เป็นงานลูกอมนะครับ จะให้ดูว่าการขึ้นขอบของฝานะครับ เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตติดน้ำยาแล้วนำไปเจียมาให้ดูนะครับ อ่าครับ เมื่อเราประกอบได้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ทิ้งไว้ประมาณห้าถึงประมาณสิบนาทีนะครับ แกะออกนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะนำไปเข้าเครื่องเจียนะครับ เมื่อเจียเสร็จแล้วออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะชิดขอบนะครับ นี่ครับ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และคราวนี้นะครับ เราก็จะนำลูกอมนะครับ มาเข้าที่กรอบสแตนเลสนะครับ ครับ อ้าว เดี๋ยวนะครับ ยังหามุมก่อนนะครับ นะครับ ต้องให้ฟิตหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะหมุนได้นะครับ เราก็จะค่อยๆดันเข้านะครับ ครับ ค่อยๆกดเข้าอย่างนี้นะครับ เพราะว่าให้มัน หลวมไม่ได้นะครับ งานลูกอมนะครับ มันจะทำให้หมุนนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าแป๊บนึงครับ อ่าครับ เมื่อเราเข้าได้แล้วก็จะนำมาปิดฝานะครับ เนี่ย ปิดฝาเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ สำหรับงานลูกอมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ นี่ก็คือเทคนิคการเลี่ยมลูกอมเข้ากรอบสแตนเลสนะครับ งานลูกอมเข้ากรอบสแตนเลสนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ผมช่างมี่ ท่าทรายนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมช่างมี่ ท่าทรายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ